อันนี้ล่ะพ่อเอ้ยพ่อ บัดนี้มาถึงเท่าใส่ข้างกันยาแปลกประหลาดล้นคนเบาดอกอยู่ใน โอ้โอ้ นั่นมีเสียงไผโนเสียงไผโนอยู่เฮือนยา สั่งมาจากมวนแมงหวานจอยต่อพนัง ไผผู้มาอยู่ข้างเฮือนยาจำสวนโนยาเอ๋ย สำนวนจะไผเลาะเลิศคนอยู่ทางใต้ แม่นเอาไผ่ดอกไม้ ไว้ ในเฮือนบอกลูกเนยานางเออ โอ้ยได้นอเสียงอยู่แจกกะท่อมน้อยมาเย็นจอย ลอยนวล แม่นไผเบา แม่นอยู่สวนด้วยเนโน โอ้ยโนโอ้ยโน นะ เสียงผู้ใดจะเบาอยู่ในเฮือนยายยา สั่งมาจามวนแมงไผเบาให้ว่ามายาเอ๋ย ยา เสียงผู้ใดเบาในเฮือนยาหันแต่เก่าแต่หลังคือบ่เคยได้ยินจักเทื่อยา
โอ้ยอันย่าเอ้ยบ่มีเสียงไผแล้วในเงื่อนของย่ายามีแต่ป่าเดียกห้องอยู่ในห้องระหว่างครัวบ่พ่อเสด็จกลับแล้วตีผู้ขาโอ้ยตายตายบอกหนอไม่เผามันเห็ดกูแล้วมันเห็ดกูแล้วมันสิเห็ดให้กูตายตัวนี่
โอ้ยลงเมื่อเถาะเอ่ยว่า รำคาญหู เสียงอีหยังกับบ่ฮู้อยู่บ้านย่านี่บ่สงบเลย
โอ้ยเสียงแนวนี้คนบาปฟังบ่ได้ บุญนี้จังฟังมวลผ้านางทั้งหกเสด็จกลับตาผู้ขานางรุ่นเอ้ย
โอ้ย สาวรุ่นเอ๋ย รุ่นเอ๋ย เสียงผู้จอยจอยผู้คอยแต่ต้องบุญกำรุ่นเอ๋ยคือกาดำคนคอยผู้ทำต่อดอกคอยจ้อง โยได้แก่ฟ้าห้อง สิเฮือนยาง กระท่อมตำกายาดำปอดปีโนคือขี่แม่นทานไฟ อ้ายก็ไปหาบ่ได้หัวคอมันคาขาลุ่นเอ้ย โยแจฝาแลมองสิจอบจองดอกคอยเอิน เฮามันไกลกันเยินคติลักศักดิ์ศรีของอานี่มันตำแถมตึมดำน้องขี้หลีอ้อยผีเป้ากะบอปาน ขั้นนางเห็นผัดสิยานอายฉีดทานน้อดำตะโกนี่แล้ว มันไกลกันพาโลสิสัมวดินนอกับฟาง บุญพี่มีพอได้เห็นตั้งแต่ นาน นางพญาอังอังอายกะซองวาสนาสาตาของกะดำนี้บอกพวงมันเห็นหน้ากะแม่นพอ ล้นนี่นางน้องอย่าได้อยากพอพี่หุกกำน้อดำน้องพี่แล้ว เจ้าผู้แนวหงทองได้ลองลอยดอกมาไกล มันเป็นไปบ่มีได้สิลงลอยน้ำชีสีกปีกหงทองน้องสีเปือนทะยานฟ้าหาน อย่าอวยลง อย่าอวยลง หงคือนาง โอ้ยโอ้ยโอ้ยนา รุ่นนี้จ๋า <laughs> เมื่อซาน้องลาเมื่อซา เมื่ออื่นมายามอ้ายอีกเด้อล่ะเด้อ
โอ้ยได้หนอคันเป็นพี่หักน้องไปบอกยามาขอพี่เอ๋ย มาขอเอารุ่นนี้ไปอยู่เตียงเฮียง ซ้อน ละเงินบ่มีกะตำถอนบ่มีหยังกะตำสร้างพี่นางเอ๋ย เอาแต่ขันดอกไม้เอาแต่เทียนธูปไต่มาให้บ่ว่าหยัง รุ่นนี้นางบ่ตีอายแนวใดบ่ตีพี่พี่นางเอ๋ย กาดำเอ๋ยแม่นสิดำขี้หลีกะยัง ยอง ว่าแทงทองเอ๋ยว่าแทงทองเอ๋ย อายเอ๋ย ข้าเป็นอายหักน้อง ก็ให้ยามาขอสันตัว มาขอเอารุ่นนี้ไปอยู่เตียงเฮียงสอน เงินบ่มีกะตามทอนบ่มีหยังกะตามสร้าง เอาแต่ขันดอกไม้เอาแต่เทียนถูกไตมาให้บ่ว่าหยังดอกอายเอ๋ย
รุ่นนี้อย่าตัวอายเด้อ อายกลับเมื่อนี้อายสิไปบอกยามาสู่ขอ เงินบ่มีน้องกับบ่ได้ว่าสันบ่รุ่นเอ้ย
บ่รุ่นบ่ว่าดอกอายเอ๋ย
โอ้ยคันสั่นอายเสลาเมื่อก่อนได้สั่น เหลือบัดนี้ฟังก่อนสาวรุ่นนี้ มาบัดนี้ขันเป็นท่าจังสันพี่สิสั่งดอกลาเมื่อได้ละน้อง พี่ศิลานุ่นนางสิห่างคิงดอกฟ้อหน่อย ขันว่าสมสลาวซอยรุ่นนี้สีสักงาพี่ศิลานาดน้องสิคืนบ้านยานเฮา พี่สิไปปากบอกให้ยาดอกมาขอนี่แล้ว พี่เสี่ยวมังแทงเป็นมิ่งเมียน้องของอาย ขันเป็นสายสมอนน้องสาวรุ่นนี้แฟนของเพียงนางเอ้ยนางคำเอ้ยคำสิขอลาเอ้ยทอนี้ โอ้ยวัน นามจังพบกัน สาวคนงามเอ้ย
ได้ยินลูกเว้าหาย น้ำลิ้นลวงจากดวงตาเทนอง ใจเลยไขคำควรว่าแม่มายินดีด้วย ลูกแม่เอ๋ยได้กินหมูลืมป่าห่วยพบคนรวยเจ้าสดลืมพ่อแม่ มีเท่าแก่ซอยคำสดลืมซ้ำพ่อแม่คิง ตั้งแต่เขาก่อนจีเจ้าคือบ่เป็นอย่างลูกแม่เอ๋ยสื่อเสียงดังสั่งไหลลืมผู้ภาคเพียนถนอมเลี้ยง ได้ยินเสียงมันดาตานมหาแดงเลยระเบิดห้องตะเพิดสนันกองเอามือสี่ส่งทาง หัวข่อยพุ่มสิแตกมางเจ้าอย่ากล่าวสำหาว ถ้าลูกสาวเจ้านี้ไปจะลำไหลหลายลิ้น แขกได้ยินก็ใจเต้นบ่เคยเห็นพัตวาดพระมารยาแบบนี้บ่เคยพอพบพาน ซุ่มญาติโยมบางท่านเคยเห็นพ่อมหาแดง ทั้งสาวแพงและยายมีรู้ชัดเจนประจักษ์แจ้ง มหาแดงลืมถิ่มวงว่านอันสูงส่งพอมายามห่อแล้วพะเลหายไหลหนี พ่อรู้จักจังสี่รีบหนีด่วนว่าอำลาใครว่าจะบอกความจริงให้ทุกคนเห็นโห พากระเดินหนีหน้าโดยบลาบอกเก่ารีบโกยเอาไว้เกียงเกียงสั่งนางหน้าทานมาหา เท่าตาสาเล่าเฮให้พาลูกเมียเดินออกเด้นอ หอดข้างนอกสวนลูกเต่ากับเมียเต่าดอกเต่าคืน เน้นทองคำให้สะอื้นสงสารพ่อมหาแดง ทั้งสาวแพงและยาย